สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคย วันนี้เจนมีตำแหน่งงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดห้องพัก มีอาหารฟรีนะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษามาฝากกัน แต่ก่อนอื่นเลยก็เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ งานวันนี้ค่ะ โดยทางบริษัท แทมมารินระยองจำกัดอยู่ที่อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ประกาศรับสมัครแม่บ้านทำความสะอาดห้องพัก รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับ สาม อัตรา หน้าที่หรือว่ารายละเอียดงานนะคะ สามารถทำงาน หก วันหยุด หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ ทำความสะอาดห้องพักของโรงแรม แล้วก็มีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ขอเป็นเพศหญิงค่ะ อายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีประสบการณ์จะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย ขอคนที่พร้อมเริ่มงานทันทีนะคะ พร้อมเริ่มงานทันทีก็พร้อมไปสมัครกันได้เลย โดยสวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีประกันสังคม มี service charge ให้ มีเบี้ยขยัน มียูนิฟอร์ม มีอาหารกลางวันฟรี มีวันหยุดประจำสัปดาห์ให้ มีวันหยุดพักผ่อนประจำปี มีการฝึกอบรม แล้วก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีให้ด้วย ส่วนวิธีการสมัครนะคะ วิธีการสมัครมีอยู่ สาม ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกคือสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทได้เลย หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ หรือจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ โดยทางบริษัทแทมมารินระยองจำกัดนะคะ จะตั้งอยู่ที่เลขที่ สามสิบทับหนึ่ง ซอยเรือนขวัญ ถนนสุขุมวิท ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สำหรับใครที่เดินทางไปสมัครด้วยตัวเองก็ไปตามที่อยู่นี่เลยนะคะ หรือใครไม่สะดวกก็สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เช่นเดียวกัน สะดวกช่องทางไหนลองติดต่อลองสมัครกันดูนะคะ หรือใครบอกว่าอยากได้งานตรงนั้นอยากได้งานตรงนี้นะคะ งานประเภทไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ถึงไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ แต่ก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ